ทั่วแผ่นดินมีคู่รักมากมาย การได้อยู่ร่วมกันดั่งใจหมายกลับไม่ง่ายเลย การแต่งงาน เป็นเรื่องมงคลที่สุดในชีวิตคน ขออวยพรอาจารย์ณที่นี้ ผูกใจปรองดองตลอดไป กระหม่อมฟางไห่ซื่อถวายบังคมฝ่าบาท
ลุกขึ้นได้
ขอพระทัยฝ่าบาท
วันนี้สีหน้าท่าทางไม่เลว แต่เท้าเสี่ยวฟางตอนนี้ยังฆ่าคนอยู่หรือไม่
กระหม่อมมิกล้า ฝ่าบาทอย่าได้นำกระหม่อมไปล้อเล่นอีกเลย ตอนนี้ภัยไข่มุกถูกกำจัดแล้ว เมื่อก่อนกระหม่อมไม่เข้าใจฝ่าบาท ยิ่งไปกว่านั้นฝ่าบาททรงปรีชาทั้งการทหารทั้งการปกครองเทียบได้กับองค์ไทจู เมื่อกระหม่อมเปรียบเทียบกับฝ่าบาทก็เหมือนแค่แสงหิ่งห้อยไม่กล้าก่อเรื่องอีก
เจ้าสมบัติสำนวน ดูไม่ออกเลยนะว่าได้เท้าเสี่ยวฟางก็เป็นคนพูดจาน่าฟังได้ถึงเพียงนี้ ดีกว่าอาจารย์ของเจ้ามากนะ อ๋อจริงสิ พูดถึงอาจารย์เจ้าข้ามีเรื่องหนึ่งอยากให้เจ้าไปช่วยพูดให้หน่อย ข้าจะประทานสมรสให้อาจารย์เจ้ากับหัวหน้ากองจีพวกเขาทั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กความจริงมั่นหมายกันไว้แต่แรกเพียงแต่หลายปีนี้พบพบจากจากจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีผลสรุปใดอาจารย์ของเจ้าเลอะเลือนเกินไปแล้ว ทั้งวันยุ่งอยู่กับงาน งานแต่งงานจะจัดยังไงก็ไม่ยอมบอกมาสักที
งานแต่งงานของอาจารย์ พวกกระหม่อมมีเหรอจะเข้าไปยุ่งได้ ฝ่าบาททรงประเมินกระหม่อมสูงเกินไปแล้ว
ก็ใช่ เรื่องนี้ต้องตำหนิอาจารย์เจ้าที่เลอะเลือนจริงๆ แต่ชีชีเป็นสตรีที่งามมากหากนางได้เข้ามาจัดการดูแลเวลาของสำนักจี้เฟิงมันต้องดีอย่างแน่นอน
อาจารย์มีคนเข้ามาดูแล ย่อมเป็นเรื่องที่ดี
อืมข้ากับเจ้ามีความคิดเหมือนกันแล้วนะ
ฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่อง กระหม่อมวอนฝ่าบาท ย้ายกระหม่อมไปที่ด่านหวงเฉวียน
โอ้ แดนเหนือหนาวเหน็บลำบาก มีปัญหาชายแดนเสมอไม่แค่สตรี กระทั่งเสบียงจะส่งก็ยังยากไปถึงเมื่อเจ้าไปถึงที่นั่นก็ต้องไปร่วมทำไร่ทำนากับพวกเขาชีวิตสบายไม่เท่าอยู่ในเมืองหลวง เจ้าจะไปด่านหวงเฉียนจริงๆเลย
ด่านหวงเฉวียนเป็นด่านสำคัญที่สุดในแดนเหนือ หากพิทักษ์ด่านหวงเฉวียนได้ก็เท่ากับปกป้องแดนเหนือของต้าเจิงได้ชีวิตและแผ่นดินผูกไว้กับที่แห่งนี้กระหม่อมไม่ใช่ชนชั้นนักคิดรักสบายเพื่อเงินเบี้ยหวัด เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณย่อมต้องทำงานเป็นประโยชน์ต่อราชสำนัก
อืม ดี มีปณิธานเฉกเช่นเดียวกับอาจารย์ของเจ้า ก็ดี เช่นนั้น ก็รองานแต่งงานของอาจารย์เจ้ากับหัวหน้ากองจีแล้วเสร็จ ค่อยเดินทางแล้วกัน
ฝ่าบาท กระหม่อมได้ยินว่าด่านหวงเฉียนช่วงนี้กำลังจะเปลี่ยนผลัดและเพิ่มทหารใหม่จำนวนหนึ่ง กระหม่อมวอนฝ่าบาทให้ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาคให้กระหม่อมได้เดินทางไปพร้อมกับทหารใหม่เหล่านั้น
เดินทางพร้อมกับทหารใหม่ เร่งรีบไปหน่อยละมั้งงานแต่งจะจัดไม่ทันแล้วนะ
กระหม่อมเป็นราชองครักษ์ ในเมื่อยินดีไปประจำการที่ด่านหวงเฉียน ก็ไม่ควรเสพสุขกับสิทธิพิเศษเหล่านี้ เช่นนี้วันหน้าเมื่อไปถึงที่นั่นทำงานก็จะสะดวกมากขึ้น
อืม ไม่อวดโอ้ก็เหมาะสมเช่นนั้นก็เดินทางไปพร้อมทหารใหม่เถอะ
ขอพระทัยฝ่าบาทกระหม่อมทูลลา อาจารย์
เก็บข้าวของ ย้ายเข้าตำหนักเจ้าหมิงเถอะ
ไหซื่อขอพระราชานุญาตจากฝ่าบาทแล้วอีกไม่กี่วันก็จะเดินทางไปด่านหวงเฉียน
ด่านหวงเฉียน ไปด่านหวงเฉียนไม่ใช่เรื่องเล็กๆเจ้ากลับตัดสินใจเองอย่างง่ายดายเช่นนี้
เรื่องนี้ สมควรปรึกษากับอาจารย์ก่อนจริงๆแต่ช่วงนี้อาจารย์งานรัดตัว เวลาเดินทางขึ้นเหนือก็กระชั้นเข้ามา จึงทำตามกฎไม่ได้
มีเหตุผลที่ต้องไปให้ได้เหรอบอกมา
ใช่ ไหซื่อหมายเอาอย่างอาจารย์ ลืมเลือนกิเลสส่วนตัว ทุ่มเทเพื่อบ้านเมืองถวายภักดีต่อฝ่าบาท แม้อยู่ในเมืองหลวงก็ฝึกฝนตนได้ แต่สุดท้ายก็ไม่เท่าออกไปหาประสบการณ์ ด่านหวงเฉียนคือด่านสำคัญของต้าเจิงมีแต่ไปถึงที่นั่นจึงเผชิญหน้ากับศัตรูกล้าเช่นหูคู่ได้
ก็ดี ไปแล้วจะเอื้อประโยชน์มหาศาลในวันข้างหน้าแก่เจ้า
หากอาจารย์ไม่มีเรื่องอื่น ไหซื่อขอตัวก่อน อ๋อจริงสิ การไปครั้งนี้ เกรงว่าจะไม่ทันได้ดื่มสุรามงคลของอาจารย์กับหัวหน้ากองจวี ทั่วแผ่นดินมีคู่รักมากมาย การได้อยู่ร่วมกันดั่งใจหมายกลับไม่ง่ายเลย การแต่งงาน เป็นเรื่องมงคลที่สุดในชีวิตคน ขออวยพรอาจารย์ณที่นี้ ผูกใจปรองดองตลอดไป อาจารย์ท่านพูดจาเป็นผู้ใหญ่เช่นนี้ ที่แท้ท่านโตกว่าพวกข้ากี่ปีเหรอ ตอนเด็กๆโตกว่ากี่ปีก็ถือว่าโตกว่า ตอนนี้พออายุมากแล้ว อายุก็ไม่ได้ต่างกันชัดเจนขนาดนั้น หากไม่ใช่เพราะดูแลพวกเรา อาจารย์อาจแต่งงานไปนานแล้ว ตอนนี้พวกเรา ก็น่าจะมีหลานเป็นขโยงเรียบร้อย
อีกไม่กี่วันจะสอบขี่ม้ายิงธนูแล้ว เจ้าทำได้ดีมาตลอด พยายามเข้านะ
รับทราบแล้วอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์